ผู้สาวเราไตเหตุบาปหัวใจอาอแท่นอน๋โอโว้ยหลวงกับบุคือเว้ยปาแม่น้ำโขงแน่ยนี่คือแม่น้ำโขงครับท่านผู้ชมครับนี่คือแม่น้ำโขงที่เราจะขนนะครับหีกระป๋องมาจากประเทศจีนตอนนี้มาอา้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องสุขสุขคนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมค,ครับตอนนี้ผมอยู่ที่แม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชมค,ครับ แม่น้าโขงนะครับผมซึ่งเป็นแม่น้ําที่สกัดกัน้นไม่ใช่สกัดกั้นครับผมเป็นแม่น้าที่แบง่งเขตระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยครับตรงไปบนนั้นคือซปปลาวพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านของเฮานั้นคือประเทศลาวครับพี่น้องนะครับผมย่างคมไปนี่ก็ประเทศลาวครับผมนั่งอยู่นี่คือประเทศไทยนี่คือประเทศไทยของเฮาครับผมสามกีกันไว้คือขี้เหนียวปั่นแกนียาสีพี่แต่ามคือน้ำถึกเขาเนียวนะครับผมอยู่พุ่นคือประเทศลาวครับพี่น้องอันที่ผมนั่งประเทศไทยครับ ตอนนี้ผมก็ำลังมาสำรวจครับผมสำรวจว่าพอดีว่าซ่องหนุหีนี่เสียธุรกิจนะครับผมเข้าสิน้ำหีกระป๋องจากประเทศจีนเนี่ยเฮ็ดจากไหนเนาะจังสีบ่เสียภาษีครับก็เลยคิดว่าเออใส่เลือกมาช่องนีบ่อหนิขี้พันใดบ่หรือ่าจจะพันใดอยู่ดอกเนาะหยอกหยอกครับผมพี่น้องมื้อนี้มาไทย MV ครับผมมื้อนี้ได้รับเกียรติจากทีมงานแม่งขี่หนักนะครับผมอ่าเสียปูนะครับเสียปูสายจวดนะครับทีมงานของพิจาตนี่นะครับเมื้อนี่มาไทย MV อยู่ ลิมไม่นำโข้งครับผมพึ่งเดี๋ยวมาเห็นบรรยากาศความอบอุ่นระว่างประเทศลาวกับประเทศไทยความสัมพันธ์ยแนง่น่นแฟนอยู่คือเกา่าพูดนะฟังพูนประเทศเรามีโอกาสคันประเทศเปิดกันเดี๋ยวสีขมไปเที่ยวทั้งยามทั้งพี่น้องทั้งสปป,ป,อปอลาวครับผมพึ่งมาหอดครับวัาหันแดดหอ,อนครับผมแดดหอ,อนครับอันนี้เขาอยู่ที่อำเภอโคงเจียมครับอำเภอโคงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเดี๋ยวเขาไปเบิงวา่าเมือนีีซ่องรู่หีสิรินเป็น เพิ่นให็นว่าเป็นพระเอกเด้ครับนี่เห็นหนาโลโลขงสีเป็นพระเอกเด้ครับแต่ก่อนเป็นเน่นเอกครับอายุบระหอดบวชพระวัไหนหรเป็นน่นเอกแก้วมาเลยครับพี่น้องอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้นี่มาหอดกองทายครับผมมาใสอีกมาเตใสอีกอันนี้คุณคุณนะครับผมคอนเทนต์นี่คุณคุณมาเตใสอีกของไอจอนนี่ครับไอนั่งเอกครับนี่โอ้นั่งไล่บนี่ อ๋อแฟนใหม่ของพระเอกแฟนใหม่ของชองดูฮีครับบู๋เกิดมาหน้าตาดีนะครับมีแต่สีกับเชิงนะครับโอ้โหนี่ครับผมอาจารย์เชนครับผมโอ้เสียเชนครับแต่ก่อนใบหัวยงยงๆคือห่างไกลคือไปเห็ดสีนี่เขาเล่นแบบเล่นแบบเฮ้ยผมเคยทักหายใจหลอดอ๋อหายเศร้าเล่นแบบเช่นจังอ๋อเขาบระชันสีเปลี่ยนไหมเลยจ่าหลอดบนเศร้าเพิ่งเล่นเศร้าเทียนเมื่อนี้ครับมาอยู่หลายคนครับนี่พุ่มกับครับพุ่มกัปซอพ่อไหนครับซอพ่อไหนซอพ่อ โอ้คนละคกำกับมันบะครับได้พีสติฟจ็อบนะครับผมมากำกับให้เบื้องดีแล้วคือแจ็คหมาเนาะคืออว่าายเนออยยาาเไดี๋ยวคุยขอสฉากแบบผู้ได้ไปนั่งเอกกว่านี่โอ้คุณครูกัดปากครับผมโอ้โหผมเพิ่งมาเจอสวัสดีครับคุณครูครับผมโอ้ยผมติดตามคุณครูมาโดนเติบแล้วนะคือผมชอบดูในทิกตอกแล้วก็เอาไปดูในห้องน้ําอะไรอย่างนี้นะครับครับผม อันนี้คุณครูตัวจริงใช่ไหมครับนี่ผมซูนได้บ้างหน่อยได้ไหมโอ้แหวนเนาะเจคเทียได้เน่อยเอาพอดีครับผมสวเสียเพาะครับเสียเพาะโอ้เสียปู้เดาบันดานกัแม่นุ่นนี่แหละเสียปู้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนนี้มาเล่นเอ็มวีในอันนี้ลงช่องไฟนี่ลงช่องกอกแต้สตูดิโอนะครับกอกแต้สตูดิโอครับผมถ่ายทําโดยทีมงานแมงคีนาคนะครับ ยนงคิดหน้าสตูดิโอถ่ายทําตัดต่อนะครับเมื่อนี่กําลังยางปลาครับพี่น้องสู้กินอันนี้ปลาโค้งปะครับโอ้อันนี้เขาเอินปลาอย่างครับพอปลาบานฮะอ้าบนเ่ปลาปิ้งบ่พอ้ยถือซอนแกงบ่เลยนี่นะครับเดี๋ยวเอามาสัมผัสสัมผัสโอ้นี่ติดโค้งเพื่อนเพื่อนบางคนมีตังค์รวยเป็นร้อยเป็นล้านแต่ไม่สามารถที่จะมีที่ติดแม่น้ำโค้งได้นี่เพื่อนมีที่มีน้ำโค้งครับ บ้านเพื่อนตีน้ำโค้งนะครับแต่ว่าอาจจะบ่มีเงินเป็นลอยเป็นลลานสลับกันนะครับผมผมว่าสิมาสื่ออยู่แถวนี้อยู่เอาไว้ลํำเรียงเนาะไว้ลํำเรียงธุรกิจจิ้มกระป๋องของผมมันกำลังเติบโตอยู่ประเทศจีนเสียล่ะนั่งเอกไปเสียละโหเรากรุงม้งอยู่มื่อนี้เขาสีดีเลนก็คู่กัดปากันผู้ใดเป็นคนจัดคู่กัดปากไหมผมเนี่ยผมลมาแล้วหลายคู่กัดปากนะครับขนาดกัดปากยังซ้ำหนี กัดสีซํำไดะนะครับผมคู่กัดป่านี่เพื่อนมาแต่เพื่อนเป็นคนใส่ก่อนข้น,นกลาสินดินดำนำซุมเพิ่นรับบทเป็นสาวเล่าอ่ะมีมีสาจูบเ่ครับมิสาพระเอกไายอุย้อออยยว่ายาว่า,า,า,าน้ำโค้งนี่ขันวัดอยู่บนนี่ขามไปประเทศเล่านี่ผมคิดว่าประมาณโลหนึ่งไดีโลกหรอโลกลัวนะครับเพราะว่าเสียปูเพื่อนเคยขามประจำสมัยวัยรุ่น สมัยสูบซ่าสมัยสูบหมาดีกว่าผมว่าแกเขาสมัยสูบซ่าพี่ท่นฟังพ่นกับบวครมีเฮือนคนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเป็นปลาเป็นอุทยานถ้นมีเฮือนค้นก็คงจะมีตึกมี่รังคาแล้วมัแมิตรปลาครับพี่น้องเดี๋ยวเขาถานั่งเอกก่อนนะเขาจะพาไปรถเพิ่นเขาของเพิ่นขี่เล่โบมากครับผมเล่โบกูนูนะครับเล่โบกีนี่อันนี้เป็นเป็นเมียพระเอกแมนวะครับอ๋อชีตจริงเป็นเมียผู้ใดครับ อ๋อบบเป็นยังครับผมค่ะสวิงกิ่งเนาะหยอกยอกยอกนะครับผมอย่าลืมครับพี่น้องผู้ใดมีงานบวชนะครับงานขืนบานไม้เผาบานเกาเสาลุงหลุมรถเฮ่เสียพุครับพี่น้องเดือนเมษานี่ต้องขออภัยครับผมวางครับผมหลายงานอยู่หลายงานอยู่ว่าพี่นาครับโย่ว่าพี่นาเป็นตัวจ่ายนะครับเด้อขายแล้วเป็นปะยังอยู่ยังอยู่ครับงานกันยังหลายอยู่นะครับผมศิลปิน มีทั้งบักมาหน่อยบักมาใหญ่แมวพ่งแมวเมาแมวเป่าหลายเพลงครับผมกับทีมงานไม่กีนหนักโอ้คุณครูมาแล้วคุณครูมานี่หน่อยครับผมให้ผมสัมภาษณ์หน่อยเอาจะลิ้นกับผมนี่ผมต้องตรวจสอบตรวจภายในกว่านะปกติคุณครูชื่ออะไรครับชื่อเบียอ๋อห้าข้ามมานี่ดิทำไมข้ามมาห้ามมาโอ้ยข้ามไม่ได้ถ้าข้ามนี่ระวังนะโดนเสียบนะกับโอ้มีหัดอันมีหัด เอามีพระนั่งบวชมาอยู่นี่เอาพระพิศพาด้อันนี่ยโบพระเอาพระคือไใบร่องช่วงสัน <l ots> พระวัดปลาครับโอ้พระวัดปลาบ่ม,มีเวลร่ากวนหัว <l ots> <l ots> โอ้ยจ่อหูพร้อมพระวัดปลายำเสาบินบาดครับยำแลี่ยงผุแล้วโตมมะม่าเฉยอันนี้คุณครูคเบียร์ครับผมโอ้ชุดชุดคู่คืองามเลยครับ <l ots> ผมจับไปเ <l ots> ด้อคุยโอ้โจกเข้าไปเด้อเดินทางมาไกลไหมครับไกลค่ะไกลมาจากกาฬสินธุ์อ๋อเป็น เขาเขาดังในช่องทางช่องเจ็ดช่องสามช่องห้าช่องเก้าไม่มีครับเขาดังช่องคลอดในช่องทางทิกตอกครับผมคือเบียใช่ไหมใช่คชื่อเล่นชื่อเบียเบียอ๋อชื่อจริงอ่ะเมาเบียอ๋อเบียชื่อจริงเมาเบียเมื่อคืนมานอนอยู่นี่ปล่าครับใช่ค่ะมานอนอยู่นี่อ๋อรู้จักผมไหมนี่อ่าคนนั้นใช่ไหมคะคนนี้แหละครับผมอโเคเดี๋ยวก็ถอดเกือบฟาดซะนี่เคยเล่น MV ด้วยกันหลาย MV แล้วครับผม แต่ก็ยังไม่ลงเลยค่ะก็ยังไม่ลงตัวสักทีนะครับใช่ยังไม่ลงด้วยนะครับเดี๋ยวคาดว่าวันนี้ก็คงจะลงเอ่ยได้ดีนะครับผมชวิงกิ้งโอเคครับไปติดตามผลงานของพว่เฮาเดีเลยนะครับเนาะของมณีเลนกับคู่เบียร์ครับโอ้คิมหอดไลท์เพื่เพียรี่เนาะล้บลาพี่น้อไปก่อนครับผมฝากผลงานเพลงที่ผมมาทายนะครับมณียังก็ครับเสียบปุ๊เมือนี่ปีกายครับมือนี่ปีกายนะครับเนนพนิดานะครับอ๋อมนีปีกายที่กกแต่ สตูดิโอนะครับผมมนี้ลำลาพี่น้องไปก่อนครับ,รบมนี้ขอเสนอคำว่าก้อยปลาสูบซาบอ้าว <c oughs> <c oughs> สวัสดีครับ